3 สูตรปุ๋ยทุเรียน เลิกซะ ถ้าอยากจะลดต้นทุน เรื่องปุ๋ยสำคัญสำหรับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือจะเป็นมือเก่าในการปลูกทุเรียน เราใส่ปุ๋ยแบบตามๆกันมา เรารู้เพียงแค่ว่าพืชต้องการ NPK ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมนั่นเอง ซึ่งเป็นอาหารหลักของพืชใช่หรือไม่ ถูกไหม ทุกคนเลยคิดว่า 3 ตัวนี้สำคัญเลยใส่กันเพียบ อย่างเช่น 15 15 15 16 16 16 ใช่ไหม เมื่อเราตัดผลของทุเรียนนำไปขายเรียบร้อยแล้ว คำถามต่อมาก็คือเราจะบำรุงทุเรียนอย่างไร ถ้าทุเรียนตอบได้ ทุเรียนก็บอกว่า ฉันอยากจะสร้างใบ อยากจะฟื้นฟูต้น ซึ่งต้องการไนโตรเจนเป็นหลักเลยนะ แต่เราใส่สูตรปุ๋ยสูตรเสมอไป ซึ่งอ้างอิงในงานวิจัยต่างประเทศของ North Queensland ว่าด้วยแร่ธาตุที่ทุเรียนต้องการในแต่ละส่วน แล้วก็สรุปออกมาเป็นดังนี้ จากการวิเคราะห์ตาราง จากตารางวิเคราะห์ได้ว่า ทุเรียนต้องการฟอสฟอรัสน้อยกว่าไนโตรเจนและโพแทสเซียมอยู่ 3-10 เท่านั่นเอง แต่ทุกวันนี้เราใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสมากกว่าไนโตรเจนและก็โพแทสเซียมอยู่ 2 เท่าเลยนะ ดังนั้นคำแนะนำของงานวิจัยนี้ เขาให้คำแนะนำว่าเราควรจะใช้สูตรตามความต้องการของพืชก็คือ 2 ต่อ 1 ต่อ 2 ตอนบำรุงใบ และ 2 ต่อ 1 ต่อ 4 ตอนบำรุงผล สังเกตเห็นไหมครับว่าตัวฟอสฟอรัสหรือตัวกลางนี่แหละ มีค่าน้อยมากๆ และน้อยที่สุดเลย หากเราใส่ฟอสฟอรัสมากเกินไป จะทำให้ฟอสฟอรัสนี้ไปทำปฏิกิริยากับจุลธาตุทำให้พืชใช้จุลธาตุบางชนิดไม่ได้ทำให้พืชขาดแร่ธาตุตัวอื่น และจะส่งผลถึงการออกดอกและการสร้างผลนั่นเอง และยังสะสมลงไปในดินด้วยนะ ไม่เชื่อลองไปตรวจดินดู ฟอสฟอรัสเพียบแน่นอน ดังนั้นการใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นสูตร 15 เสมอ 16 เสมอ หรือ 8 24 24 แล้วก็ 12 12 17 ซึ่งมีฟอสฟอรัสมากเกินความจำเป็น ควรเลิกใช้เลย แล้วหาสูตรปุ๋ยที่มีค่าใกล้เคียงกับ 2 ต่อ 1 ต่อ 2 หรือ 2 ต่อ 1 ต่อ 4 นั่นเอง จะได้ไม่ต้องจำสูตรเยอะ ช่วงไหนก็ใช้ได้ สูตรเดียวจบยาวๆเลย และที่สำคัญสามารถช่วยลดต้นทุนได้ด้วยนะ ประเด็นที่สำคัญที่จะบอกก็คือ ปุ๋ย 8 24 24 นี้ราคาสูงมาก ถ้าจะบำรุงดอกก็ใช้การบำรุงทางใบก็เพียงพอ ส่วนทุเรียนที่อยู่ในช่วง 1 ปีถึง 4 ปี ทุเรียนยังไม่ได้ให้ผลผลิต ทุเรียนเล็กไม่ต้องการเอาลูกและเอาดอก ฟอสฟอรัสยิ่งจำเป็นน้อยลงเลย ดังนั้นควรเลือกใช้สูตรปุ๋ยที่มีไนโตรเจนและก็โพแทสเซียมในปริมาณที่มากขึ้น แต่ฟอสฟอรัสน้อยๆนะ และมีครบทุกแร่ธาตุที่พืชต้องการ มีจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายปุ๋ย และก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินด้วยนะ จะดีมากเลย เกษตรกรควรศึกษาการใช้ปุ๋ยให้ดีนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ